สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ งานเครื่องเสียงสุรินทร์นะครับ
ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับผมบริษัทพีพีจำกัด ส่วนแทนนั้นครับผมเป็นดอก BP ครับผมราคา 1,100 บาทครับผม
มื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับพอดี
ราคาพิเศษในงาน
เมื่อวานผมมีงานนะครับเพิ่งมาฮอดนะครับ
ราคาครับผม ส่วนแกนแหลมก็ใช้เป็นดอกแม่เหล็ก
นี่ครับงานเครื่องเสียงจังหวัดสุรินทร์ครับ
510เป็นแรง200ครับผมใช้ให้ระบบการครับ ดอกตู้เบสครับผมตะโบดู70ครับผมงานติดไว้ละ 2,100 บาท
คนรักเครื่องเสียงและหนังกลางแปลงปะทะรถแห่ครับ
ครับผม
โอ้ คนหลายแฮงครับ
ก็ดอกที่ใช้เป็นดอก BT ครับผม สเต็ป106 นิ้วครับผม ในตู้ครับผม106
คนเยอะมากเลย
นิ้วราคาดอกละ 1,500 บาทครับ ครับราคาพิเศษวันนี้ครับผม ดอกละ 6,000 บาทครับผม ลดไป 1,500 ครับผม
หวย6 นิ้วดอกละ 6,000
ครับผม
สุดยอดครับ
ครับ ส่วนดอก104 นิ้วครับผม
นี่ครับสวัสดีครับ
แม่เหล็ก
ว้ามาจากสระแก้วบ่
620 ครับผม 1,500 บาท
เฮาตะลุกดีครับ <laughs> ผมมาฮอดตี
ราคาปกติดอกละ 3,500 ครับ
3มื้อคืน
มาจากไหนมาจาก
ราคาพิเศษเอาไปเลยครับผมดอกละ
แม่นครับ
ออกจากงานมาบ่
3,000 ครับผม
ออกจากงานมา
ครับถ้าใครสนใจก็
บาดนอนเฮาตะลุก ย้านนอนบ่หลับกินยานอนหลับบาด
สอบถามได้ครับผม
ถูกกว่าราคา
ตื่นสวยเลยครับเดี๋ยวย่างเล่นก็ได้
ช่างอีกครับผม
เอาไหมดอกให้ 2,900เลย
เดี๋ยวมาหาครับ โอ้นี่ครับ คนคือหลายเนี่ย
ก็ วันนี้ของผมระบบ อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยครับระบบได้แค่ 40%
เมื่อวานหลายกว่านี้บ่ครับ เดินเล่นครับ โอ้ นี่ครับ
20%น้อยแท้
ครับ ก็ไม่ใช่
แล้วจูนให้ผม 20%ผมต้องยืน40เนี่ยเอาเปรียบผมอีกแล้ว
สวัสดีครับ
อ้าวพร้อมแล้วนะครับฟังเสียง
อาจารย์สวัสดีครับ
อ๋อเลยชื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฟซบุ๊กก็มีวัดตุ้มทองครับผม ครับ
คือรูปหล่อเลยครับ
ตุ้มทองนะครับมีวัดตุ้มทองครับเฟซบุ๊ก
ขึ้นคือมาว่านคือมา
ผมมาฮอดตี 3เลย
ตรงหมายก็ตุ้มทองนะ
แม่นครับ
ว่านค่างานหมอรู้ได้มาพอ
แม่นครับ มีงาน เลิกว่าง ตี 1ครับ เปิดแล้วบ่นี่ โอ้ครับ อาจารย์จอมสวัสดีครับ โอ้ เอาตะลูกครับ
มาได้มาบ่
แม่นครับ เดี๋ยว เสียใหญ่ไปเลย เสียใหญ่ไปเลยเหรอ ไอ้โน่บ่มาครับ
อยู่สระแก้วครับ
โอ้เราไปสระแก้วครับ
ใช่ครับ
ผมบ่อันนี้นะครับ เดี๋ยวยังยางมาเล่นอีกจักรอบครับ หายางรอเล่นครับ เอาตะลุก คนหลายครับคนหลายบรรยากาศในงานคนหลายดี โอ้เสียบอย หาเสียบอยกัน
โยปอกเอง
ผม
สวัสดีครับ โอ้ย
แบบผมมารับตู้ลำโพงครับ
ครับ ไหนรับครับเอารถมาเลยครับ
ว้าว
ได้มาทันไหมครับ
ฮะ
มาทันไหม
ไม่ทันผมเพิ่งลุก
ไม่ได้ฟังของผมเนี่ยตอนนี้เอาไปเล่น
เออไม่ฟังก็สุดยอดเหมือนเดิมเลย
เอาไปเวทีหน่อยครับ
ไม่ฟังก็สุดยอดเหมือนเดิมเลยเสียบอย เดี๋ยวเดินมาหา เดินไปหาเขาก่อน ผมตื่นสาย เดี๋ยวมาหา
คนรวยเขาก็ตื่นสายเนอะ
โอ้ยคนมางาน เขาจะเก็บบางส่วนครับเห็นว่าคน พอดีเขาตื่นสายนะครับ ผมมาถึงประมาณตี 3ครับก็เลย ย่านนอนบ่หลับก็เลยกินยานอนหลับบัด ก็เลยลวงเลยครับ กำลังเก็บของเลยครับคน สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยมาบ่ฟังมาบ่ทันเอาลงเปิดไม่ได้บ่ ผมนอนตื่นสวยโอ้ย
โอ้ย
มาฮอดตี 3ก็เลยลุกสวยครับ
อันนี้ก็มาที่หามาจากสระแก้ว
บ่ โอ้เออไองาน อันเขากลางคืนเนาะเมื่อคืนครับ
แมน
เก็บของแล้วครับ
บอกแล้วครับ
สนามหน้าที่ไหนครับ
รออุบลครับ บุรีรัมย์
เออบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
บุรีรัมย์จัดเต็ม8x8
ก็มุกดาหารก็มีเนาะครับ แหมลูกพี่ใหญ่ เดี๋ยวผมย่างเหรียญก่อน โอ้เขาเก็บไปแล้วนะครับบางส่วนครับ บ่บางส่วนหรอครับก็เก็บไปเลยเหรอครับเนี่ย เก็บแล้วเก็บของแล้ว
เวลาก็หมดพอดี ตามสูตรเวลาหมด เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
ก็เหลือรถแห่นะครับ
เจ้าของแบรนด์นะครับเจ้าของบริษัทพีพีก็
เหลือรถแห่อยู่ครับ เอาก็เก็บภาพรวมๆนะครับในงานไอ้ <laughs> ตัวเครื่องเสียงก็น่าจะมีคนถ่ายหลายครับ เดี๋ยวเรามาถ่าย บรรยากาศรวมๆในงานนะครับ โอ้หลอดไฟ สวยๆเลยหลอดไฟ ด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำตู้นะครับ โอ้สายสัญญาณมีแบบหลายเลย สายไหว้ครับ เยอะเลย อุปกรณ์ทำตู้ลำโพงครับ ซื้ออะไรลูก เอาไปทำตู้ลำโพงป่ะ <laughs> ทำเหยื่อปลอม ไหนตัวไหนทำเหยื่อปลอม ตัวไหนเอาอะไรไปทำเหยื่อปลอม <laughs> เจาะรูเหรอใส่ลวด บริษัทอบอ้อมครับก็มาครับนี่ อบอ้อมอุตสาหกรรม ป๋าสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ ป๋าก็มาคือเก่าครับมาทุกปี ตัวยาวกว่านี้มีบ่ป๋านี่ ตัวยาวกว่านี้มีก็มีบ่นี่ ยาวบน ครับมีทุกอย่างครับ
แวะเข้ามาดูมาชมสินค้าได้นะคะ ต้องการสินค้าตัวไหนสอบถามได้เลยนะคะ
โอ้ของเยอะเลยครับ มีทุกอย่างครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
ปากเสียงแหลม มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลยนะคะ
มีหอดผู้สาว
วันนี้รถวันสุดท้ายแล้วนะคะรีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ
กับตู้ BF นะฮะ5 นิ้ว
มีทุกอย่างครับร้านนี้ครับ
5นิ้ว
ตั้งแต่ขาตั้งตู้ลำโพงครับนี่ครับ
5 นิ้วนะฮะเราขายที่1,500นะครับสำหรับตู้ BF S5 S2
สเปคคอนก็มีครับ
S13 S2 นะครับ ทางเราก็มีนะ
วอยก็มีครับ
1,250 บาทเท่านั้นเอง ลูกกลางดวงละ2 บาทนะลูกกลางดวงละ2 บาทนะ2 บาท 50 เป็นเรื่อง ได้นะครับ ดวงละ
โอ้
เราขายวันนี้วันสุดท้ายนะราคาเซลล์นะลดถึง 30-50% นะ
แวะเข้ามาดูมาชมสินค้าได้นะคะ วันนี้มีสินค้ามากมายมาจำหน่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ พร้อมไม้นะคะ มีหลาย
ราคาวันนี้วัน
สี
พร
เดียวนะ
หลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ
ศักดิ์โลหะครับบริษัทพรศักดิ์โลหะ
โอ้ครับผม
สติกเกอร์หยิบฟรีได้เลยนะคะ
เอ้า
ครับสวัสดีครับ
โอ้เท่าแก่มาเองสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
อู้
วันนี้วันสุดท้ายนะฮะวันนี้
ครับ ครับเอ้าไอ้ไก่
ไม่ว่าจะเป็น ขาตู้ลำโพงนะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นขาตู้ลำโพง
สวัสดีครับพี่ไก่ก็มาครับกัปตันก็มา
เราก็มีนะฮะ
เอ้า โอ้ยพี่น้องเมืองบนก็มา
จาก 750
ผมนอนเฮาตะลูก
ลดเหลือเฉพาะ 550 นะครับวันนี้
ผม มาหอดตี 3 นอนเฮาตะลูกสิไปไหน
โอ้โหคนเมืองอุบลเยอะนะวันนี้
ฮะ เมื่อไหร่ โอ้ยเว้า
มีแต่คนบ้านเฮา
ไปอีกแล้วบ่คนบ่ได้แต่งหยังมาก็บ่ว่าสิไปไสมาไสเนาะ สวัสดีครับอาจารย์ นี่ก็สิไปนำหมดนี่
วันนี้มีแต่คนบ้านเฮานะฮะ
โอ
เจอ้กันคนเมืองอุบลโอ้
ครับไอ้ป้าสวัสดีครับ
เสียธรรมนูญก็มานะฮะโปรดิวเซอร์มือหนึ่งนะฮะของเมืองอุบล
นอนเฮาตะลูกครับนอนเฮาตะลูก <laughs> เอาไปเที่ยวอีหลีบ่
สินค้า สำหรับปากแหลมนะฮะปากแหลมเราลดราคาวันนี้เซลล์อย่างเดียวนะฮะ
มันสิคือที่พัก
30-50% นะฮะ
สินอนฟังไหนครับ
ปากแหลมจากราคาอะไรเนี่ยจากราคา 1,200 นะฮะเราลดเหลือ
เอามันคือมันหยุดยาวอีหยัง
650 บาท
ไอ้ไก่นอนฟังน้ำเขียวก็ได้
ไม่ว่าจะเป็น 17 คูณ
แม่นครับ
31 คูณ 28 นะฮะตัวนี้ตัวท็อปนะฮะรู2
มันมีแบบ เป็นพูลวิลล่าเด้
นิ้วนะครับตัวนี้ตัวท็อปรู2 นิ้ว รอขาวเย็น
ครับ
ปกติหน้าร้านเราขาย
นอน นอนโรงแรมนั่นที่กัปตัน
1,220 บาท
โรงแรมมีเครื่องเล่นด้วยนั่น
วันนี้เราขาย 680 บาทเท่านั้นเองนะ
ที่มันมีสไลเดอร์ด้วย
เท่านั้นเองนะวันนี้สำหรับ
บ่ซั่นก็ข้ามไปนอนพุ่น
ปากแหลมลายเล่นะครับปากแหลมลายเล่
ข้ามไปนอนฟังปลาจีน
ไม่ว่าจะเป็นได้หนึ่งหรือสองได้นะครับวันนี้เราขาย
ไปจังมื้อครับ
ลด
โอ้ย
50% นะฮะในราคาเซลล์
บ่ว่าจังได
วันนี้ในราคาเซลล์นะวันนี้วันสุดท้ายนะครับวันนี้วันสุดท้ายสำหรับลูกค้า
บ่คันอยากว่าสิไป
ที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะที่ยังตัดสินใจไม่ได้วันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ผมสิไปนำอีหลีนั่นแหล้วเพราะว่า ต่างไปยามพ่อนำ พ่อก็อยู่พุ่นที่ครับเดี๋ยวนี้
สินค้ามีจำนวนจำกัดนะฮะหมดแล้วหมดเลย
เราไปนอนอยู่บ้าน บ้านเราอยู่ก็อยู่ติดเขาใหญ่นะครับ
นะสินค้า
อยู่ฝั่งทั้งพุ่นแต่ว่าอยู่ฝั่งทั้งพุ่น
เอามาจำนวนจำกัดสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจอยู่ฮะวันนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ
ครับ โอ้สิไปเที่ยวเขาใหญ่ หัวหน้าใหญ่สวัสดีครับ ทีมงานว้า
วันนี้
โอ้ทีมงานไปเที่ยวเขาใหญ่
สินค้ามีจำนวนจำกัดนะฮะวันนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะขนมา6 ล้อเลย เหลือไม่กี่ชิ้นนะฮะ
เปิดแล้วบ่
ขนมา 6 ล้อเนี่ยเหลือไม่กี่ชิ้นนะฮะวันนี้นะครับ
เอ้ารถแห่เขาเปิดอยู่ไส โอ้เดี๋ยวเขาเปิดรอบบ่ายมั้ง
วันนี้ตู้ลายเล่ราคาเซลล์ครับนะฮะ V6
เดี๋ยว ย่างเล่นจะเข้ากัน
2,000 กว่าบาทนะฮะวันนี้ขาย 1,750 บาทเท่านั้นเองนะฮะ วันนี้ตู้เปล่า V8 V6 นะตัวท็อปของเราก็มานะ
เดี๋ยวเดินเล่นครับ
มีตะแกรง2ลายนะครับตะแกรงลายเรียบกับลาย3ส่วนนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับ
ร้านค้าก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นรถแห่ครับ
วันนี้วันสุดท้ายนะ ขาโต๊ะอเนกประสงค์เราก็มีนะฮะสำหรับขาโต๊ะ ของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวสั้นตัวยาว เรามีนะฮะเรามี
เอา
วันนี้ เรามี
ฝั่งนั้นเป็นหนังนะครับ ที่ฉายเมื่อคืนนะครับ
ยาวเรามี
มีหลายจอ เมื่อแลงก็น่าจะฉายอีกมั้งเห็นเพิ่นบ่ทันเก็บครับ หรือจั่งใดครับ
ขอบคุณนะสำหรับลูกค้านะขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ยังอุดหนุน ร้านดีครับถูกร้านของเรานะครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ
ราคาเซลครับ